สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ รู้สึกเป็นเกียรติมากเลย
อะไรเอ่ย
<laughs> จะได้นั่งรถตู้พี่เขมนะคะ
<laughs> สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะป๊าดโถ
บสวัสดีช่องน้องอ๋อมแอ๋ม
นอนได้เลยเด้อค่ะนี่
ได้
กี่ที่นั่งคะ
จริงๆมัน11ที่นั่งแต่พี่ไปถอด
11ที่นั่ง ถอดเบาะออกใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าตอนแรกที่ไม่เอามาคือมันไม่มีที่วางของ ก่อนจะมาพี่ก็เลยเอาไปถอดเบาะจริงๆมันจะมีเบาะอีกแถวนึง
ค่ะ ป๊าดพี่น้อง
เอาออกเพื่อที่จะวาง
ว่าแม่นรถบ้านไอ้ฮอดดี้ได้นี่
ที่แรกที่รถบ้านนี้
<laughs> ใช่ไหมคะ
แม่นแต่ว่าเพื่อนให้ไปอยู่
แล้วคันใหญ่มากเลย
ให้ไปอยู่รถแห่
เท่าๆรถน้องอุ๋งอิ๋งไหมคะนี่
และรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
ใช่
รุ่นเดียวกันนะคะป๊าดมื้อนี้คือสิได้เป็นบุญแท้น้อได้นั่งรถอ้ายบัดนี้
นี่เพื่อนให้ไปอยู่อันนี้ที่แรกจะทำรถบ้านแต่พอดีรู้ว่าน้องอ๋อมแอ๋มจะมาอยู่วง
โอ้โห
ก็เลย
อะไรนะคะ
ทำ
เอาใหม่สิ
เพิ่นรู้ว่าน้องอ๋อมแอ๋มจะมาอยู่วงก็เลยทำให้น้อง
แล้วทำไมคะ ป๊าดโถมื้อนี้ก็เลยสิได้นั่งอีหลีนะคะ
นั่ง ให้น้องตีลังกานั่งเลย
ป๊าดเนาะแล้ววันพอรู้ว่าน้องแอมสิมาอยู่วงก็เลย บ่เฮ็ดรถบ้านล่ะเฮ็ดเป็นรถตู้
ขี่ใส่จักบาทก่อนนะ
โอ้ยสีแดงครับโอ้
ให้ขึ้นนี่บ่พ่อ
แม่น
ผมแอม
<laughs>
เพราะ
ขึ้นใส่
ที่เหลือ แล้วแต่ของอ๋อมแอ๋มจะนั่งเลยเบาะของอ๋อมแอ๋ม
โอ้เขายิงเขานางนี่
ป้าดเมืองวาสนาเดี๋ยวนั่งรถเที่ยเดียวเลยนั่งมองนี่
เขา นั่งมองนี่ที่ไรหญิงมานาง
เออ อันนั้นที่นั่งเออ
เลย
เอาขาขึ้น
แสดงว่า
มานั่งนี่
เอาขาขึ้นเอาขาขึ้นเออเอาขาขึ้น
เอาขาขึ้นแสดงว่าข้างบน
เอาขึ้นเอาขาขึ้น อันนั้นเขาให้อ้อมแอมนั่ง
โอ้
ปิดก่อน
<laughs> ป๊าดเถอะพี่น้อง ไปเฮ้า
เขานั่งก็ได้พ่อ
ขึ้นทาง
เออได้อยู่
<laughs>
โอ
นะ
เอ้อได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
อ้าวนอนได้เลยนะนั่นน่ะ
แต่เราตัวเล็กไม่เป็นไรเราตัวเล็กกันอยู่
เออ
เออ
พ่อนางอยู่เด้เนาะจุบเป็นสัก3-4 ใบ
เอาไว้ข้างล่าง
<laughs>
ตั้งนานแล้วเดี๋ยวจะไปมันหัวมอนอยู่ถึงเอาสอง
ป๊าดมื้อนี้อ้ายเลาสิขับให้
ครบแล้วบอกป้า
เหลือสองแม่ลูก
นั่งเลยนะคะ เหลือใครนะคะ
สองแม่ลูก ซ้อมไม่ลูกก็ไปน้ำบอก
สองแม่ลูก <laughs> เหลือสองแม่ลูก
เฮ้ย มื้อนี้ออกช้าพี่น้องน้องๆ ก็เลยเอาน้องๆไปนำปกติสิออกแต่4 โมง
ค่ะ ใช่ปกติหนูก็ยังตกใจ
น้องๆ
เอ้าพี่เข็มทักมา ปกติ4 โมงแลงนี่ออกไปแล้วไปฮอดงานแล้ว
เพราะว่าวันนี้ตื่นขึ้นมามันแบบเป็นบ่ส่วงมันเป็นปวดหัว
ไม่ส่วงแล้วก็
ไม่ส่วง
ตี 5นอนหรือยังคะ
ตี 5ยังไม่นอนยังกินตีน้อยเพิ่งเสร็จ
<laughs> โอ้
มันเป็นปวดหัววันนี้ก็เลย พอดีเปิดมาว่าอะไรใช่ว่าไอ้อันผมมัน ไปนี่ก่อนปกติน้องก็จะรวมๆกันไป
ใช่ค่ะ
ก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวลองชวนน้อง
ถอนกันไปเลยเนาะค่ะ คันเดียวเลยมื้อนี้
เดี๋ยวลองชวนน้องไปดู ไปด้วยกัน
วันนี้พบกันนะคะ
มัน ไปหลายๆคันก็บางเทื่อบางหม้องเนาะ มันยากหม้องจอดรถเพิ่น
ใช่ค่ะ
หาหม้องจอดรถยาก แต่ว่ามื้ออื่นนี่สิอาศัยรถคันน้อยน้อยไปล่ะ
<chuckles>
พรุ่งนี้ไม่มีที่จอดรถ
ทำไม ใช่ไหม
ฮะ ใครพี่เพนเหรอ น้องเพนไปอยู่ไปอยู่ ถ้าอยู่กรุงเทพน้องก็จะมาตลอด
พี่พิงน่ารักมาก
น้ องจะตามดูแลตลอด
ไปด้วยกัน เจ๊ได้ล็อกรถหรือยัง ยัง
แกรถที่
SR นะคะเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองของ
แม่น
ศิลปินสาวน้อยไปแล้ว <laughs> คอนโด
คอนโดเรา
และแบบและแต่ละคนคือมีห้องประจำตัวตัวเองด้วยนะคะ
ถ้าโทรมาเพิ่นสิรู้เลย
<laughs>
เพิ่นจำฮอดเสียงได้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นไปเที่ยวกับ เจเล่
เออไปเซียวกับเจเล่เจเล่เจ้าเป็นเซียวกันกับป่าบ่
เพื่อน
<laughs>
เพื่อนเพื่อนเนี่ยเพื่อน เพื่อนรัก
เพื่อนรัก
เอามาไกลๆแล้วแม่
เออมาเจเล่มานี่
เพื่อนรักเพื่อนรัก
มาไกลๆแล้วแม่
มา เจเล่มานี่
ไปใกล้เลยบอก
เออไกลๆแล้ว
มา
แล้วสิทวงเงินค่าห้องไปได้น่ะ
มา
เออ เดี๋ยวกลับมาจ่ายเด้อ หาเงินก่อน
เพื่อนบ่นี่
ไปหาเงิน
เป็นเพื่อนกันบ่นี่
เป็นเพื่อนกันวันนี้คะ
ก่อน บ่ได้
อืม
มันต้องเปิดโอกาสให้กันหาเงินดี
เออ
ดีได้ดีที่ป้านี่ที่รับเงินเดือนแล้วเนี่ย ออกเงินให้สองมือแล้ว
เออ
เจ้าเป็นคนดี
เออ
คอยสิเฮ็ดโลกให้เจ้า คอยสิเฮ็ดโลกให้เจ้ายาย ดีมากดีมากบ่เป็นหยัง ทำดีต่อไปจ่ายวันที่3ให้เลย
เออ
เออวันที่3ก็จ่ายไป น่ารักน่ารักอย่าจุบจุบจุบกันเลยไปเห็นงานแล้วจุบจุบจุบเออจุบ
เออเออโอ้
จุบหักกัน
โอ้ ย
หักกันแน่
เพื่อนรักเจเล่นะคะ
ไม่น่า
เราหาให้เบิดเด้
ไม่ได้หมอแล้วบ่
อยากได้หยังเราหาให้เบิดไหมคะ
สวัสดีครับ ไปใกล้ๆนี่คือไอ้กองภูเขาล่ะ
คอนโดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เวลามาทัวร์กรุงเทพ
เนี่ย
คอนโดนี้เลยนะคะ SR Park น่าจะเหมาะกับพวกเราที่สุดแล้ว เขาย่ำไหนออกย่ำนั่นนะคะ
ใช่เพราะว่า เขานอนยามมื้อเช้า
ใช่ค่ะ เพราะว่าพวกเรานอนเช้า
ตอนนี้ขึ้น 5 ทุ่มเหมือนเดิม
ถ้าเกิดว่าไปหาที่พักที่เข้าตอนตี 4ตี 5นั้นบ่มีไผเขาอยากรับเลยค่ะ เสร็จยังครับ
ว่าแม่ ผมว่าไม่ล่ะ ขึ้นกี่ทุ่มแล้ว
5 ทุ่ม
โอ้ยสัก3 ทุ่มยังออกก็ได้
เลย ยังบอกว่า
ใช่อยู่ตรงนั้น เลยวงเวียนบางเขน
พี่เขมวันนี้ดูดวงให้น้องหน่อยนะ <laughs> หมอดู จะทำคอนเทนต์ดูดวงเหรอ
ดูน้อง ดูน้องอ๋อมแอ๋มมันต้องตั้งใจตั้งสมาธิทำสติให้ดีๆ
โอ
เพราะว่าถ้าแค่เพียงแค่สัมผัสน้อง
้
ใจมันก็ไม่ค่อยจะอยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
<laughs>
พอสัมผัสน้องปุ๊บใจมันไปอยู่กับน้องเลยเด้
ป๊าดขนาดนั้นติอ้าย
เออมันต้อง <laughs>
เป็นจั่งใดล่ะบัดทีนี้
ต้องให้หมอทรงมาอยู่นำ
<laughs>
หมอทรง
หมอส่งอีกคนหนึ่งเนาะ
แม่นหมอทรง
หมอส่งพร้อม
เพราะว่าอยู่แต่หมอมอบ่ได้เดะ
เออมันต้อง
มันควบคุมสติบ่อยู่ต้องให้หมอทรงคอยตบไว้ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ว่า
โอ้ <laughs>
ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่จั่งซี้มันจั่งสิอยู่ได้
มันเป็นแบบนี้นี่เองเนาะ
แม่น เอา
กำลังรอสาวๆนะคะ วันนี้ร้านใหญ่เลยนะ คนน่าจะเต็มเลย พบกันนะคะ ปอกุ้งเผาหลักสี่สะพานใหม่ แสดง5 ทุ่มนะคะ 5 ทุ่มครึ่ง ถึงประมาณตี 2โดยประมาณนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเดินทางโดยรถตู้พระเอกเขมกมลชัยอ้ายใหญ่ของเรานะคะมื้อนี้สิขับรถให้น้องๆนั่งนะคะ
แต่งหน้าแบบอันขี้คร้านกรีดอันนี้ขี้คร้านกรีดอายไลเนอร์เอาขนตาติดโลดเพราะมันติดบ่ติดขอบตามันเป็นขาวขาว
<laughs>
ขี้คร้านกรีดก่อน
เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันแล้วนะคะ
อยู่แต่งหน้ามันแค่
เดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะคะ
20 นาที รีบแต่งวัน
คือไว
แต่ว่าท่านต้องการ